สวดีจ้าสบายดีสวัสดีค่ะสบายดีป้าลุงเมื่อนี้น้องน้อยก็ได้ไปล้างเครื่องโทรศัพท์แล้วแต่ยังบ่ทันตั้งยังบ่ทันอันนั้นก็เลยเอาโทรศัพท์ของหลานถ่ายก้อนกองก็เห็นว่าเซ็กเบิ่งก็งามอยู่สบายดีไหมทุกย่ากะให้พาเซ้าบนน้อยก็เมย์นาะเป็นธุระพามาเพราะว่าแม่ยังไงบ่ฮู้จักอ่าศูนย์ ศูนย์อ่าของโ,อโ,โอทรศัพท์อ,อ,โโอ๋อโอ ppo ศูนย์โทรศัพท์โอ ppo เลยจ้าเพราะว่าเมร่ะวานนี่ปกติกาล้างเครื่องแล้วกันแม่นมันเป็นคือการเขาคองนังน้อยนะก็เลยหาเพิ่นมาพามาพี่น้องเอ้ยแม่นังน้อยได้ล้างเครื่องอีหยังก็ไปเบิ่งในทองสะวนเด้อจ้าเพิ่นล้างเครื่องให้ฟรีเฉพาะโ,โอ ppo แล้วเสียแต่ค้าเฮาติดฟิล์มเพราะว่านังน้อยสิติดฟิล์มใหม่นี่เห็นบ่คือโ<ม>ทรศัพท์น้อยใหม่เลย คือเขาเจ้าโลดยังไม่ให้ครบแลยได้ตั้งไม่เบิร์แต่ว่า youtube นั่งน้อยยั่งค oh, ือเก้าแมนเพราะว่าได้บันทึกได้อยังไววหัวยองหัวยองเลยพี่สาาเพื่อนากดินพี่น้องเพื่อนากดินยังคือเก้าเด้อยูทูบนั่งน้อยซัมไดโทรศัพท์ไม่เพื่อนกะล้างให้ฟรีอ่ะคอมูขอบใจอ่ะทางหารเพื่อนหลายๆเนาะทางหารเกี่ยวกับหานกลับไปบึงที่ซองสะอ้นได นึ่งน้อยก็ลืมแล้วว่าฮานเพิ่นอยู่แถวใดแถวใดแต่กะฮู้ว่ามันเป็นอันน่ะอยู่สวรรคเกตนี้เนาะทางทางทางเขาตลาดนี่นี่ตลาดอันนี้คือตลาดสาอ้นเพิ่นลงไปถามเป็นน่าจะอยู่ฮานทางฝ่าคุณนึ่งน้อยกะเลยคือมาไทยคลิปทายอยู่ทางเดินพีบื้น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 ดิแสดงบื้นบื้นดิบื้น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 หนึ่งน้อเอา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 จะได้โทรศัพท์หนึเอ้ย สะอ้นก็ขึ้นมาแล้วเป็นอะไรสะอ้นสวัดีสดีพี่น้องพ่นบ้าวสี่เ้นทาสี่เ้นหาแล้ววาต่ออันต่ออันรุดได้อันแล้วเราเอาลุดรุดได้หาเชนเปลี่ยนบ๊อบบ้าลุดได้ก็หันกับบไ่าบ่อว่าเพราะว่าอยู่ข้างนอกขอไปทามันสี่เชนป้ายบล่ายบ่ได้ราคาดีของกองทำคลองแก่ ยาเลยสซบเปียนเดี๋ยวไปถามห้านะห่านะกระเป๋าหาแสนหาน้องเพื่อนอะกระยิอกกันยเออหาแสนหานุ่ยยาแหลรมรโทรศัพท์เขามาแปงว่าเขาเงินหายมามีแต่สี่แสนอะวเออาสี่แสนกรเปียนเอาะว่ะคอยู่ทางในผก็เห็นหนาเออเออว่าเาสี่แสนเปียกับเปียนกรเปียนแล้วจะของโทรศัพท์เขาหามีแต่สี่แสนเขหายนาดน้นเาก็สีคือเดี๋ยวไปตื้แมู่กูมีแล้วเาหมดก็เลยตัดสินใจใช่เนาะตัดสินใจเปลี่ยนเลยแล้วมันจะโดนอะไเขาก่ ไม่ใช่เออตัวหนึ่งเขาเลยโทร่เาลยถายคิดแน่นะเขากำลังสนัันวันนี้เขาก็สิไปหานะอิ่ตับิ่มตับแถวเข้มของพอดีเนาะพอดีเข้ามาแล้วเขาก็แวะเอาโทรศัพท์สออนแล้วก็เขากเมื่อพอดีฉันเอาน้องมุ้น้องลุงเลยทางบุญนะด้ต้นรับประานซื้อบุญมันนะคิตตี้คิตตี้ก็อยู่นตสนดีจ้าสวัสดีวัสดแก้ได วันวนี้เฮากะสิไปหากกินต่ำหาก,กินยางพูสะพานขึ้นขามไปทางพูตอะแรกว่าสิไปกินนางปูนแต่จ้ามีแต่มองแดดแด,ดบ่นแดดแดดก็เลยมาทางดีแทนจะทางขึ้นนี้ขึ้นยื่ใส่เนาะคูเห็นแต่รถมาอยูุู่สะออนก็อมน้องคิตตีน้องคิตตีนอนพู ที่ไปกับบุตน้องมัดกะฮอดจากแล้วอันนี้วอลซื้อ,อมาเคยไปดอกนังจะมองนี่แหละผมนี่เขาว่านังไก่หมูไก่คูในเฮามีลูกน้อยน้องน้อยโว้ จะมาเปิดหานเต็มตอนนี้ก็ประมาณสามโมงขันสี่ห้าโมงเี่างิกมีคนหลายพะว่าตอนนี้แดดแดดอนังนะหรนี้นังนะ่งนั่งน่งนั่งนั่งนงนั่งนั่งนั่นั่งนังนังนันังั่ง จะเป็นทานไหหันพันโต้ไข่โตมันโอ้สะโอนนี่ซ้อมมีลูกน้อยวะนี่คืออยคือคือคือแม่วสาวอะนะแม่ลูกอ้อเออว่าพีดว่าพีดว่าพีดนี่เขาเขาจะเปิดเพลงอยู่ทางพุูลม่ามันสีสอดเข้าบ่โสอดแต่ก็น้องเนาะเสียงกเงี้ยเสียงเสียงรถแน่กก็มันนะ อยู่หลพุนก็สิมีโตมีตังนางพวกสิไปบรไดไกยนอแต่ถึงพุนไปไปพุนนะสีรักสีรักคือบริไดไกล์อ่ะบาอีกไส่วางันอยู่ทางใดทางขึ้นอันนี้นะอยู่หันหนึ่งบ่ออยู่ด่านหันเจดีมานออยู่ดีว่าหันเดีมเจดีมไม่เคยไปจักเธอภาเาเอื่อยันหันแล้วหันบ่หันบ่หันแล้วหัน มาทจะไปหาเอาวเลยนะเออเทกแรกของประเด็ไปน้ำลูกไก่นอมนะคะเออเออเห็นเห็นไปทางอันนี้ไปไปบ่อทางเฮือนเอ้ยเอ้ยนี่เอ้ยนะบอเอ้ยลี่อะบ่เออ๋ออ๋ออันโตฮะอันโตไปฮรับเจ้ากับโซนอมตอนกินข้าวเปฟตอนนั้นนะบ่อืมตัวลงกระเป๋าค่ะอ๋ออเออตอนนั้นพูแต่พูให้เบิ่งท่านคลิปตอนนั้นคุณหละ ตบายแม่ช <lien> <im sharing> <im> ื่อนี่มากินก่อนตับยังบ่มาณสามปีตีนไก่บัเตจักไปใส่บัตรเตจไปใส่มาเดี๋ยวมาเรียกเดี๋ยวซื้อปะมันบ่มันเด้เอาไหนจะคุยห้องมึงดูมันมันตายอ่ะตี้เลยบ่ตายเขาเขาบอกคือบอกแล้วแล้วก็เมื่อเช้าน้องแล้วแล้ว ้ามะออดีสิ่พักมาขอฟาร์มเรื่องก็คนญีนน่ปุ่ต่ำก็มาแล้วก็มีต่ำตีนพร้อมดำเด็บมือนาโอ๊ำเด <c oughs> ็บมือนางสำลังุภาพเล่ <c oughs> มามาบปาติเขาหนังเบบสาดออกมันสบายทางพีก็กิน วันนี้ก็กินข้าวก้อนข้าวจังซีไดไปเอาทัพท์ซัอโซนแล้วก็สีไปเลตลาดนิกหนึ่ง,งแล้วก็ซีเมือ่อคลิปนี้นิดงน้อยก็ขอลาไปก่อนเลยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ส่งคอบคัวสาวผู้ไทยไหน่อยเลยจ้าลาไปก่อนจ้าสวัสดีพี่นอ้องสวัสดี